ใกล้ๆที่บ้านคุณตายังมีหมูตัวหนึ่งหมูจอมโบทำใหญ่โตยิ่งนัก อาศัยกินกระดูกปลากินเศษอาหารและพืชผัก ก็ยังภูมิใจไปว่าตาเลี้ยงดี เป็นหมู ดี หมูตัวดี ของกินมีมาก ชอบเป็นหมู จริง หมูมีที่กินกินและ
ช่วงคิดรอบรู้
หมู อยู่มาวันหนึ่งคุณตาก็
สวัสดีค่ะ
ค่ะพบกับพวกเราในรายการ
World Wide Kids ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยก็ยังมีเรื่องราวดีๆ
ค่ะ
แล้วก็นำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเริ่มที่ข่าวของยี่หว่าเลยนะคะ
โอเคเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆเนี่ยก็รู้ใช่ไหมคะว่าการดื่มนมจะทำให้เราสูง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนมไม่ได้ทำให้เราสูงอย่างเดียวนะคะ ยังสามารถลดน้ำหนักได้ด้วยค่ะนับทอง
อืม
นะคะ เพราะว่า Ben Gurion University นะคะ of the Negev ได้มีการวิจัยพบว่าการดื่มนมวันละสองแก้วนะคะ จะทำให้น้ำหนักของคุณลดลงไปได้ค่ะ แถมยังได้วิตามินดีและแคลเซียมสูงอีกด้วยนะคะ โดยนักวิจัยนะคะ ได้ให้ผู้เข้าร่วมนะคะ ทดลอง ซึ่งเป็นคนที่มีน้ำหนัก สามร้อย กิโลกรัมขึ้นไป อายุระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบห้า ปีนะคะ ได้มาควบคุมน้ำหนักกันค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อครบกำหนดแล้วนะคะ พวกเขานะคะก็นำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์ และพบว่ากลุ่มกลุ่มที่ได้รับแคลเซียมสูงประมาณ
ค่ะ
ห้าร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ หรือเทียบเท่ากับการดื่มนมวันละสองแก้วนะคะ สามารถลดน้ำหนักไปได้ถึง สิบสอง ปอนด์หรือ หก กิโลกรัมเลยละค่ะ
อื
ส่วนอีกกลุ่มนะคะที่รับประทานแคลเซียมต่ำประมาณ
ม
หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ หรือเทียบกับการดื่มนมเพียงแค่ครึ่งแก้วต่อวันนะคะ จะลดน้ำหนักได้แค่ เจ็ด ปอนด์หรือ สาม กิโลกรัมเท่านั้นค่ะนะคะ นอกจากนี้นะคะ นักวิจัยเนี่ยยังได้พบอีกว่าคนที่มีน้ำหนักลดลงนะคะ จะมีระดับวิตามินดีในร่างกายเพิ่มขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับผลวิจัยก่อนหน้านี้ที่ชี้ว่าคนที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐานนะคะ
ค่ะ
จะมีวิตามินดีในร่างกายต่ำลงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเมื่อร่างกายได้รับวิตามินดีและแคลเซียมสูงแล้วนะคะ มีความสัมพันธ์กับน้ำหนักที่ลดลงไปอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ การดื่มนมนะคะ หรือผลิตภัณฑ์จากนม ซึ่งเป็นแหล่งรวมของวิตามินดีและแคลเซียมนะคะ จะยี่หว่าว่าเนี่ยน่าจะเป็นตัวช่วยลดน้ำหนักได้ดีเลยล่ะค่ะนับทอง แถมนมนะคะทำให้เรารู้สึกอิ่ม ไม่อยากจะรับประทานอาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลค่ะ
ค่ะ มาค่ะต่อไปของนับทองกันบ้างดีกว่านะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของสุขภาพนะคะเพื่อนๆ เพราะวันนี้เนี่ยนับทองนะคะก็จะนำเรื่องของ
ค่ะ
เลือกอาหารเพื่อสุขภาพตามช่วงอายุทั้ง สี่ ช่วงของเรามาฝากเพื่อนๆนะคะ เริ่มด้วย ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ เป็นช่วงที่ร่างกายนะคะ มีการพัฒนาและเติบโตเต็มที่ เป็นวัยที่เผาผลาญและใช้พลังงานมาก ให้เลือกรับประทานอาหารจำพวก เนื้อสัตว์และถั่วต่างๆนะคะ อ่า นี่ค่ะนะคะ อันดับเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ พวกเนื้อสัตว์และถั่วต่างๆค่ะ ตามด้วยผักผลไม้เป็นอันดับที่สองค่ะนะคะ ส่วนนมและแคลเซียมนะคะ ก็ตามมาเป็นอันดับที่สามค่ะ วัยต่อไปนะคะก็คือ สามสิบ ปีขึ้นไปค่ะ เพราะเป็นช่วงที่ เป็นช่วงของชีวิตการทำงานใช่ไหมล่ะคะ
ค่ะ
แต่ต้องเพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของไขมันนะคะ เพราะจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ร่างกายในอนาคตด้วย เช่น หมูสามชั้น เนยแข็ง กะทิ เนี่ย ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ควรหลีกเลี่ยงเลยล่ะค่ะนะคะ และวัยต่อไปค่ะก็คือ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ หรือวัยทองค่ะ เนื่องจากสภาพร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะเพื่อนๆ ส่วนผู้ชายวัยนี้นะคะ ก็จะเริ่มมีโรคต่างๆ ที่ไม่เคยออกอาการเลยล่ะค่ะ ซึ่งเรียกกันว่าวิถีทางธรรมชาติค่ะสำหรับช่วงวัยนี้ความต้องการพลังงานจะลดลง แต่ความต้องการแคลเซียมและวิตามินต่างๆจะเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งจะได้รับจากผักผลไม้ที่มีกากใยอาหารสูง และวัยสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ ก็คือ ห้าสิบ ปีขึ้นไปค่ะ ไม่ได้ส่งผลต่อร่างกายอย่างเดียว แต่ยังส่งผลต่อสภาพจิตใจอีกด้วยนะคะ การทำงานของร่างกายที่มีประสิทธิภาพลดลง โดยเฉพาะระบบ ขอโทษค่ะ โดยเฉพาะระบบการย่อยอาหารนะคะ ทำให้ร่างกายขาดสารอาหารบางอย่าง ช่วงนี้คุณควรดื่มน้ำให้สม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบสอง แก้วนะคะ เพื่อป้องกันการขาดน้ำโดยที่ไม่รู้ตัว ควรรับประทานคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลงนะคะ และพยายามเลือกชนิดที่ไม่ขัดสี และอาหารจำพวกปลาเพื่อไม่ให้ขาดโปรตีนค่ะ ที่สำคัญนะคะคือเป็นเนื้อสัตว์ที่ย่อยได้ง่ายค่ะ สิ่งสำคัญนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงวัยไหนค่ะ ก็ต้องดูแลเรื่องอาหารการกินอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็หมั่นออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ห้ามเครียด และที่สำคัญนะคะ ต้องควบคุมน้ำหนักของร่างกายตัวเองให้ได้นะคะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวมาต่อด้วยข่าวของยี่หวาเลยนะคะนับทอง
ได้เลยค่ะ
นับทองรู้ไหมคะว่าที่สำนักงานข่าว เอ บี ซี News นะคะ ได้รายงานว่าเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด ของสายการบิน United Airlines นะคะ ได้ประสบอุบัติเหตุค่ะ
ฮะอะไรเหรอคะ
ก็คือเครื่องบินไปชนกับนกค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าโชคดีนะคะ ที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะนะคะ
อืม
ระหว่างที่เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด ของสายการบิน United Airlines นะคะ เที่ยวบินที่ หนึ่งพันสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เดินทางออกจากสนามบินค่ะ ก็เกิดชนกับเจ้านกนะคะ จนทำให้บริเวณจมูกของเครื่องบินเป็นรอยแตก แล้วก็เกิดรูขนาดใหญ่เลยล่ะค่ะนัททอง
อุ้ยยี่หว่าใหญ่จริงๆนะโอ้โห
ใช่ค่ะ นี่นกชนกันนะคะ ชนชนกับเครื่องบิน
สงสงสัยจะชนแรงมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ ส่วนเจ้านกนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะแต่ว่า
อืม
ก็กำลัง ได้รับการรักษาจากเจ้าหน้าที่ในท่าอากาศยานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขณะที่นายสตีฟโคเวลนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบินนะคะ เขาก็ได้บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาไม่ค่อยได้เจอนะคะ เพราะว่าจมูกเครื่องบินเนี่ยเป็นถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่มีความเสี่ยงที่น้อยสำหรับโอกาสที่จะไปชนกับเจ้านกนะคะ และเจ้านกตัวนี้นะคะจะมีน้ำหนัก
ค่ะ
สี่ ปอนด์หรือ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมค่ะ โดยมันนะคะไม่ส่งผลต่อ ไม่ส่งผลกระทบต่อเครื่องยนต์นะคะ และก็ไม่ส่งผลกระทบต่อระบบลงจอดใดๆเลยนะคะลำทองดูไหมคะว่าผู้โดยสารก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเครื่องบินกับนกเนี่ยไปชนกันตอนไหน แต่มีแค่กัปตันคนเดียวเนี่ยแหละค่ะที่ได้ยินเสียงนกกับจมูกเครื่องบินไปกระแทกกันค่ะ
อ้าว จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มาต่อที่ข่าวนัดทองกันบ้างนะคะยี่หวา
ค่ะ
ค่ะยี่หวาว่าไหมคะว่าสนามเด็กเล่นกับเด็กเนี่ยเป็นของคู่กันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะนับทอง
เนาะเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะเด็กๆใครก็อยากจะเล่นของเล่น
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะนัททอนเนี่ยก็จะทำให้เพื่อนๆนะคะ นึกย้อนกลับไปสมัยตอนที่เรายังอยู่ชั้นอนุบาล หรือช่วงประถมต้นนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เด็กๆหยุดร้องไห้หรืองอแง อย่างที่คุณพ่อคุณแม่ไปส่งที่โรงเรียนนะคะ ก็คือการได้ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆที่สนามเด็กเล่นใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ค่ะ
บริษัทมอสตรัมผู้ออกแบบและผลิตเครื่องเล่นเด็กนะคะสำหรับสนามเด็กเล่นสัญชาติเดนมาร์กนะคะ จึงได้ทำเครื่องเล่นนานาชนิดออกมาสำหรับเด็กเล็กและเด็กโตนะคะ ทั้งสไลเดอร์สะพานเชือก บาร์โหนอ่าอย่างที่เห็นนะคะ
โอ้โห น่าเล่นมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ที่ปีนหน้าที่ปีนหน้าผาขนาดย่อมนะคะ บ้านจำลองและอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ยังไม่หมดนะคะยี่หวา
ยังไม่หมดอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะออกมาในรูปแบบสุดน่ารักมากมาย
โอ้เยอะมากเลย
ทั้งรูปเครื่องบิน รูปเรือ รูปตึก แล้วก็รูปสัตว์อีกนานาชนิดเลยล่ะค่ะนะคะ และแถมยังมีสีสันสดใสชวนให้น้องๆหนูๆนะคะ ขึ้นไปเล่นได้สนุกเลยล่ะค่ะนะคะ และขณะคนน่ะและนับทองเนี่ยก็อดอิจฉาน้องๆหนูๆที่อยู่ในภาพไม่ได้เลยนะคะ
เหมือนกันค่ะ
ถ้านัททองตอนเด็กๆนะคะนัททองเนี่ยจะไปเล่นแล้วก็ไม่ยอมไปไหนเลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะยี่หวาก็ไม่ยอมไปไหนเหมือนกันค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ ช่วงหน้านะคะ เป็นช่วงคิดชวนคุยค่ะ เรานะคะก็ยังมีแขกรับเชิญอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าเขาจะเป็นใครและเขาจะมาพูดคุยกับเราเรื่องอะไรนะคะ ช่วงหน้าค่ะ
พักสักครู่ค่ะ
อยู่มาวันหนึ่งคุณตาก็พาช้ ตัวหนึ่งช้างตัวโตมาเป็นเพื่อนกันกับหมู ตาเลี้ยงดูเป็นอย่าง